สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเช้าวันอาทิตย์ที่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับบรรยากาศดีๆเนาะเช่นเคยเราก็ย่าง
อย่างไส้อั่วครับ
ย่างไส้อั่วฝาดำก็เป็นวันหยุดราชการนะครับเราก็จะมีเวลามาย่างหาอาชีพเสริมให้กับข้าราชการตำรวจแล้วก็ชุมชนด้วย
ใช่ครับ
ข่า
ใช่ครับ
ตะไคร้ใบมะกรูด
ใบมะกรูดใช่ครับในชุมชน
สมุนไพรนี่เอามาจากในชุมชนเลยนะครับ
แล้วก็ซื้อนะครับซื้อกระจายรายได้เป็นการกระจายรายได้
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเราก็มานำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ไส้อั่วฝาดำของเรานะครับไส้อั่วฝาดำเนี่ยจะเป็นตำรับล้านนาอยู่แล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
สูตรของ
ครับ
แม่หอมหวนซึ่งเป็นแม่ของพี่อุดม
ปกตินะครับแม่หัวนะครับอยู่ที่บ้านนะครับเวลามีการมีงานนะครับแบบว่ามีงานพิธีต่างๆนะครับ
อืม
งานบวชงานแต่ง
ครับ ครับ
เขาจะเรียกแม่หวนนะครับไปทำไส้อั่วนะครับ
อ่า
ก็คือเบอร์หนึ่งเลยนะครับ
เบอร์หนึ่งในท้องที่เลยนะครับ
ใช่ครับในท้องที่เลยนะครับขาดไม่ได้ครับ
อืมก็คือได้รับความยอมรับจากพี่น้องทางเหนืออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่ารสชาติตำรับล้านนาแน่นอนนะครับรสชาติดีหมูล้วนนะ
ใช่ครับ
ไม่ผสมไก่ไม่ผสมแป้งแล้วก็ใช้ไส้หมูแท้ๆนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่
หอมนะครับมันจะหอมแล้วก็ไส้ที่ไส้กรอกก็คือไส้แท้นะครับเป็นไส้แท้
นี่ ครับ
ไส้กลางของหมูครับ
ครับ
ไส้แท้ไม่ใช่ไส้เทียม
เนี่ยสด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 จากเตาเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาไปทำให้เย็นก่อน
ใช่ครับหอม ใช่ครับแล้วก็ซีน
ซีนใช่เวลาส่งไปให้ลูกค้าที่ต่างจังหวัด
ครับ ใช่ สองแพ็คส่งฟรีทั่วประเทศ
ครับแพ็คหนึ่งเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบ
สองแพ็คสี่ร้อย
สี่ร้อยสี่สิบส่งฟรี
แต่ส่งฟรีเนี่ย
ไม่คิดค่าส่งครับสี่ร้อยสี่สิบก็คือส่งฟรี
ครับถ้าแพ็คเดียวก็คิดค่าส่งนิดนึงนะครับสองแพ็คคุ้มกว่า
ใช่คุ้มกว่าครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาไปกินแล้วเกิด
ติดใจ
ติดใจ
ใช่
สั่งต้องเสียค่าส่งอีกทีละแพ็คทีละแพ็ค
ใช่ครับ
ซื้อสองไปเลยครับซื้อสอง
ซื้อสองเก็บไว้ในตู้เย็นได้
ใช่ครับอยู่ได้สองเดือนสามเดือน
ใช่ครับ
ไส้อั่วฝาดำเนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับสำหรับลูกค้านะครับที่เคยรับประทานแล้วก็จะบอกว่ามันอร่อยนะครับรสชาติมันจะหอมเครื่องเทศสมุนไพร
แล้วก็มี ลูกค้าเดิมๆสั่งซ้ำ
สั่งซ้ำ
ซ้ำซ้ำเยอะมาก
ใช่ครับ
ใช่ครับต้องลองต้องลอง
ไม่ ใช่
ต้องลองครับต้องลอง
ต้องลองต้องลองครับต้องลอง
ต้องลองครับต้องลอง
ซีอิ๊วขาวนี่ก็ไปลองแล้วเอาไปที่
อ่าที่อีสานครับที่ละเอียดครับปกติไม่เคยกินครับเขาไม่เคยกิน
อ่า อืมปีใหม่ที่ว่าไปรอบที่แล้ว
มีนานครับ ไปใช่อีกสองสามเดือนครับอีกเดี๋ยวไปอีก
เขาสั่งอีก
สั่งอีกครับใช่ครับ
พอได้กินแล้วก็จะติดใจก็จะสั่งสั่งต่อลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่เคยลองรับประทานนะครับถ้าได้ลองรับประทานดูแล้วผมว่าจะต้องมีการสั่งซ้ำนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอาทิตย์หนึ่งเราก็ทำได้แค่เสาร์อาทิตย์
ใช่ครับอาทิตย์
มีจำนวนจำกัดก็คือหมดแล้วหมดเลยก็คือต้องอาทิตย์ถัดไป
ครับ ครับ
ถ้าอาทิตย์นี้ไม่ทันก็คือต้องอาทิตย์ถัดไปครับ
ครับผมใช่ใช่อาทิตย์หนึ่งผลิตได้แค่หกสิบกิโลแค่นั้นเองนะครับหกสิบกิโลเพราะเราจะมีเวลาผลิตแค่เพียงแค่เสาร์อาทิตย์ในเวลาว่างจากว่างเว้นจากการทำงานประจำนะครับเราก็ถึงจะมาผลิตไส้อั่วนะครับชุมชนก็มีรายได้หมุนเวียนด้วยในเรื่องของ
อาทิตย์ถัดไป อ่า
วัตถุดิบ
วัตถุดิบ
ในการทำนะครับก็จะเป็นไอ้พวกสมุนไพรต่างๆไอโซ่เหนื่อยไหม
ใช่ครับ ใช่ ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
เดินปาดหน้ากล้องไปไม่ค่อยพูดแล้วครับคนนี้ครับยิ้มอย่างเดียวแสดงเก่ง
ครับ นะครับ ใช่ครับ
มีหน้าที่ย่างนะครับ
มือย่างมือหนึ่งเลยครับ
ครับผมในอนาคตต่อไปเราจะมีการผลิตสูตรสองเพราะว่าสูตรนี้มันจะค่อนข้างจะเผ็ดร้อนหน่อยนะครับสำหรับ
ใช่เพราะเครื่องสมุนไพรมันเยอะ
ครับ
อะไรมัน
ครับ
ใช่เด็กๆอาจจะไม่ชอบเผ็ด
อืม
อ่าสำหรับสำหรับคนทั่วไปวัยรุ่นพอดี
ครับ พอดี
พอดีแล้วนี่อย่างนี้พอดีแล้ว
ยิ่งเป็นกับแกล้มเลย
ใช่ครับอืม
อืม สุดยอดเลย
ต้องลองต้องลอง
ครับผมแต่สูตรนี้บอกเลยคนชอบนะคนชอบเยอะ
ใช่ครับเรานอกจากไส้อั่วแล้วเราก็มีปลาร้าอีก
มีปลาร้า
ปลาร้าปลากิน
ปลาปลาจีน
โอ้โห
อันนี้ของอันนี้ของผมเองไม่ใช่ของพี่อุดมนะครับผมสิงห์บุรีก็ลองดูได้ปลาร้าก็มี
สิงห์บุรี ครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องฝาดำนะครับนี่ก็เป็นนักแสดงคนหนึ่ง
เพจฝาดํานะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมส่วนผมก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเป็นอยู่
หลังเลนหลังเลนหลังเลนหลังกล้อง
หลังเลนหลังเลนนะครับไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่วันนี้มาขายไส้อั่วเลยออกสื่อสำหรับวันนี้ก็
ครับนานๆออกที่ ใช่ครับ
ลาก่อน
ลาก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ